สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะเลขเด่น Thai lottery by แอดมินนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับแอดมินก็นะ มาตามหานะ สองตัวล่างแบบตรงๆนะครับแล้วก็ ในคลิปที่ผ่านมานะครับแอดมินก็ลงในส่วนของหลักสิบล่างไปแล้วซึ่งหลักสิบล่างของเรานะครับก็คือได้เลข สาม เอ็กซ์ นะก็อันนี้ก็จะไปลงในคลิปที่ผ่านมานะครับก็จะเป็นตัวนี้นะ ทีนี้นะครับหลักสิบล่างนะบางท่านก็บอกว่า เลขสามเนี่ยดับหลักสิบล่างนะแอดมินจะบอกอย่างนี้นะครับ อันที่จริงแล้วนะครับศูนย์ถึงเก้านะมาได้ทุกตัวนะครับแล้วก็ จะมาเลขสามหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นแล้วก็ตามสถิติที่ผ่านมาของเรานะครับก็อธิบายไปแล้วว่าเหตุใดเราจึงเน้นไปที่หลักสิบล่างก็คือเลขสามนะอันนี้ก็เป็นสถิติให้ดูคร่าวๆนะ อันนี้ก็คือคลิปที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ในคลิปนี้นะครับแอดมินก็จะมาลงในส่วนของหลักหน่วยล่างนะเราก็จะมาทราบกันนะครับว่า เมื่อสูตรลักษณะนี้สองสูตรมาประกบคู่กันแล้วนะครับ หลักหน่วยล่างนะจะได้เลขอะไรนะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นหลักหน่วยล่างนะก็ใช้วิธี และก็แนวความคิดเหมือนกันนะทั้งหมดก็เริ่มตั้งแต่ศูนย์เจ็ดนะไล่ลงมานะครับทีนี้เรามาดูสถิติของเขาก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนะ ในส่วนของนะเด่นหน่วยล่างนะครับในสูตรที่หนึ่ง หกตัวนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเด่นหน่วยล่าง โค้ดสามตัวนะเมื่อ นะประกบคู่กันแล้วนะครับโค้ดและเด่นล่างหกตัวนั้นจะชนกันที่เลข ห้าและเลขเจ็ดแอดมินจะใส่ตรงนี้ว่า เอ็กซ์ ห้า และ เอ็กซ์ เจ็ด นะ ผลก็ออกที่ศูนย์เจ็ดเพราะนั้นเลขเจ็ดเลขนี้นะ เช็คไปก่อนนะครับเหมือนงวดที่แล้วและทำความเข้าใจก่อนนะ เพราะฉะนั้น ก็ถือว่าผ่านงวดที่หนึ่งนะครับแล้วก็ในงวดถัดมานั้นนะครับก็ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม จะเด่นอยู่ที่หน่วยล่างนะแล้วก็โค้ดสามตัวจะได้อยู่ที่เก้า หนึ่ง สามนะ จับประกบคู่กันก็จะเป็น เอ็กซ์ เก้า เอ็กซ์ หนึ่ง แล้วก็ เอ็กซ์ สาม นะผลก็คือศูนย์ สาม เพราะนั่นคือตัวนี้นะครับ เอ็กซ์ สาม นะก็เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วย ล่างก็ถือว่าผ่านนะครับทีนี้ก็เลื่อนดูต่อไปนะ อันนี้เด่นหน่วยล่างจะได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะแล้วก็โค้ดเด่นหน่วยล่างสามตัวจะได้แปด ศูนย์ สองประกบคู่กันแล้วตัวชนก็คือ เอ็กซ์ ศูนย์ และ เอ็กซ์ สอง นะก็ออกที่หนึ่ง ศูนย์เพราะนั้นเลข ศูนย์เลขนี้นะครับก็เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยนะ ก็เป็นสูตรคล้ายๆกับหลักสิบล่างนะที่แอดมินได้ลงไปเมื่อ คลิปก่อนนะครับ งวดถัดมานะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะแล้วก็โค้ดสามตัวเด่นหน่วยล่างก็คือแปด ศูนย์ สอง ชนกันที่เลขแปดเลขเดียวนะ ก็ออกที่ห้า แปดเพราะนั้นเลขแปด นะก็เข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะครับก็ถือว่าผ่าน นะครับ ทีนี้นะเราก็ดูกันไปก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวเราก็ไปคำนวณกันในส่วนของนะท้ายคลิปว่าจะได้เลขคู่ชุดนะสิบหน่วยล่างตรงๆไม่ต้องกลับคือเลขอะไรนะครับ ในงวดนี้นะก็เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่อันนี้ได้เก้า หนึ่ง สามปะทะกันก็ จะติดชนกันอยู่ที่เลขเก้า หนึ่ง สามนะ ผลก็คือศูนย์ เก้านะตัวนี้นะครับ เลขเก้าก็เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่าง ก็ถือว่าผ่านนะครับแล้วก็ ในงวดถัดมาสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะแล้วก็ โค้ดนะเด่น หน่วยล่างสามตัวก็คือหก แปด ศูนย์ก็จะชนอยู่ที่เลข เอ็กซ์ หก และก็ เอ็กซ์ แปด นะผลก็คือศูนย์ หกนะตัวนี้นะครับ ก็เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะ ก็ถือว่าผ่านนะครับแล้วก็ในงวด ล่าสุด นะงวดล่าสุดของเราก็ เด่นหน่วยล่างในสูตรหกตัวได้แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะแล้วก็เด่นหน่วยล่างสามตัวได้ศูนย์ สอง สี่นะก็ ชนกันอยู่ที่เลขศูนย์แล้วก็เลขสองนะแอดมินก็จะใส่อยู่ที่ เอ็กซ์ ศูนย์ แล้วก็ เอ็กซ์ สอง นะผลก็คือศูนย์ สองนั่นเองเพราะนั้น เลขสองเลขนี้นะครับก็เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะก็ตามสูตรนะครับแล้วก็ในงวดที่จะถึง นะก็คืองวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยสิบห้านั้นนะครับ เลขนะ หน่วยล่างจะได้สองสูตรนี้ชนกันก็คือเลขอะไรนะเดี๋ยวเราก็ไปคำนวณในส่วนต่างๆนะพร้อมๆกันครับ สูตรนะหน่วยล่างในสูตรที่หนึ่งนะครับก็มีระยะในการเดินที่ดีนะครับแล้วก็ในงวดที่ผ่านมานั้นก็คือคำนวณได้แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะผลออกที่ศูนย์ สองนะเลขสองก็เข้ามาที่ตำแหน่งของหน่วยล่างก็ถือว่าผ่านนะครับแล้วก็นี่ก็เป็นงวดใหม่นะตัวเลขนำมาคำนวณอาจจะเยอะนิดนึงเพราะนั้นแอดมินจะช้านิดนึงนะเพื่อให้ท่านสมาชิกที่คิดตามนั้นได้คิดตามได้ทันนะครับสูตรนะครับก็คือตำแหน่งแรกเราใช้หลักแสนนะหลักแสนในที่นี้ ก็คือเลขสามนะครับคูณสองคงที่สาม สองเท่ากับเลขหก คือตำแหน่งแรกนะครับตำแหน่งที่สองก็คือร้อยรางวัลที่หนึ่งนะร้อยรางวัลที่หนึ่งก็รู้อยู่แล้วก็คือเลขหนึ่งนะแล้วก็อันนี้ก็คือสิบที่หนึ่งนะสิบรางวัลที่หนึ่งนะครับสิบรางวัลที่หนึ่งคือเลขเก้านะคูณสองคงที่เก้า สอง สิบแปดก็คือเลขนี้นะครับตำแหน่งต่อไปก็คือหน่วยล่างนะออกที่ศูนย์ สองหน่วยล่างก็คือเลขสองนั่นเองนะครับแล้วก็อันนี้ก็คือสิบครั้งที่หนึ่งนะสิบครั้งที่หนึ่งก็คือเลขนี้นะครับ ก็คือเลขหนึ่งนะคูณสองคงที่หนึ่งคูณสองก็ได้เท่ากับเลขสองนะก็นำมาใส่ไว้ตำแหน่งต่อไปก็คือร้อยครั้งที่สามนะร้อยครั้งที่สามก็คือหนึ่ง สอง สามร้อยครั้งที่สามก็คือเลขสองตัวนี้นะครับ แล้วก็ตำแหน่งต่อไปก็คือหน่วยครั้งที่สามนะหนึ่ง สอง สามหน่วยครั้งที่สามก็คือเลขสามนะครับก็คือเลขนี้นะแล้วก็ตำแหน่งต่อไปนั้นก็คือหน่วยครั้งที่สี่นะหน่วยครั้งที่สี่คือเลขสองตัวนี้นะครับก็นำเลขสองมาใส่แล้วก็บวกเก้าคงที่นะครับเพราะฉะนั้นหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกแปดก็เป็นสิบห้าเอาตัวหน่วยคือเลขห้าได้นำเลขห้าไปบวกสองเท่ากับเลขเจ็ดนำเลขเจ็ดไปบวกสองเท่ากับเลขเก้าเลขเก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดเอาตัวหน่วยคือเลขหนึ่ง หนึ่งบวกสามเป็นสี่ สี่บวกสองก็เป็นหก หกบวกเก้าก็เป็นสิบห้าเอาตัวหน่วยคือเลขห้า เดินหน้าหนึ่งจังหวะจำนวนหกครั้งจะได้ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับอันนี้ก็จะเด่นในส่วนของหลักหน่วยล่างหกตัวนะสถิติแอดมินตัดมาที่เก้า สอง ก็ถือว่าเดินดีนะครับสิบกว่างวดนะเอาเป็นดูแค่ตามภาพนะพอมองเห็นภาพว่าสูตรเขาเดินมาแบบไหนนะครับก็ตามนี้เลยนะแล้วก็จะสังเกตเห็นว่าตำแหน่งที่สองเนี่ย นะให้ดูนะตำแหน่งที่สอง ไม่มาเลยนะไม่มาเลยนะครับก็สังเกตดีๆเพราะนั้นเลขหกอาจจะไม่มาสำหรับหลักหน่วยล่างก็ได้ในสูตรนี้นะครับเพราะนั้นมันก็เด่นอยู่ที่ห้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นั่นเองนะทีนี้ ก็ได้สำหรับเด่นหน่วยล่างในสูตรที่หนึ่งแล้วนะครับก็ไปดูโค้ดสามตัวนะครับสำหรับหลักหน่วยล่างนะครับไปแล้วชมครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นนะเด่นหน่วยล่างอีกสูตรหนึ่งนะครับก็มีระยะในการเดินตั้งแต่งวดที่ออกศูนย์เจ็ดเป็นงวดแรกนะครับ อันนี้นะก็ให้ดูสถิติของเขามานะครับแล้วก็ในส่วนนะผลของการคำนวณในงวดที่ผ่านมาก็คือศูนย์ สอง สี่นะ ผลก็ออกศูนย์ สองมาเลขสองก็เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดงวดรวดแล้วก็นี่จะเป็นงวดที่แปดนะครับ สูตรนะก็คือใช้ร้อยรางวัลที่หนึ่งนะครับ บวกด้วยสิบล่างคูณสองนะอันนี้แอดมินก็จะให้ดูก่อนร้อยรางวัลที่หนึ่งนะครับ ก็คือเลขหนึ่งนะบวกด้วย หลัก นะ สิบล่างนะครับสิบล่างก็คือเลขศูนย์นะคูณสองคงที่ก็ตามภาพนะครับหนึ่งนะเลขหนึ่ง นะบวกเลขศูนย์ ศูนย์คูณสองก็ได้เลขศูนย์นะครับหนึ่งบวกศูนย์ก็ได้เลขหนึ่งตำแหน่งนี้บวกสองนะครับก็เป็นเลขสามบวกสองก็เป็นเลขห้า ดูลักษณะแล้วก็จะเป็นคู่คี่นั่นเองนะเพราะนั้นหลักหน่วยล่าง ก็จะตกอยู่ที่เลข คี่ก็คือเลขหนึ่งเลขสามเลขห้านะครับตามนี้ทีนี้ก็ครบแล้วทั้งหมดสองสูตรเดี๋ยวเราก็กลับไปที่แผงแล้วก็เปรียบเทียบตัวชนนะครับทีนี้เราก็กลับมาในส่วนของแผงนะแล้วก็จะเปรียบเทียบตัวชนนะครับอันนี้แอดมินก็ขออนุญาตใส่ตรงนี้นะเด่นหลักหน่วยล่างหกตัวก็คือเลขห้า เลขหกเลขเจ็ดนะครับเลขแปด นะเลขเก้าและเลขศูนย์นะครับส่วนหลักหน่วยล่างที่เป็นโค้ดนะครับเด่นสามตัวก็คือเลข หนึ่ง นะเลขสาม แล้วก็เลขห้านะครับท่านสมาชิกแล้วก็แอดมินก็จะเห็นแล้วนะครับว่าทั้งสองสูตรนี้ชนกันที่เลขเลขอะไรครับ เลขห้านะเพราะนั้นแอดมินจะใส่ตรงนี้นะครับ ตัวเดียวนะ x ห้า นะ x ห้า นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในงวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเพราะฉะนั้นนะครับเพราะฉะนั้นหลักหน่วยนะครับในงวดนี้ตามสูตรนี้ตามสูตรนะครับก็จะเด่นอยู่ที่เลขห้านะครับ ผิดถูกขออภัยนะและก็ในส่วนต่างๆนะครับเมื่อเราปักหลักทั้งสองสูตรแล้วก็คือปักหลักสิบล่างเราได้เลขสามนะแล้วก็ปักหลักหน่วยล่างเราได้เลขห้าเพราะฉะนั้นนะครับงวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับแอดมินฝากไว้หนึ่งชุดสำหรับสองตัวล่างนะครับก็คือเลขสามห้านะตรงๆไม่ต้องกลับด้วยนะครับ ผิดถูกขออภัยนะแล้วก็สิ่งต่างๆนั้นก็เป็นการคำนวณขึ้นมาเท่านั้นนะครับถ้าชอบก็นำไปใช้ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับ สุดท้ายนะครับแอดมินไม่มีอะไรจะให้นะครับก็มีสูตรแบ่งปันฟรีๆนะครับแล้วก็วิเคราะห์มาด้วยกันทั้งหมดทั้งมวลนะครับผิดถูกอย่างไรนะครับก็เป็นแนวทางเท่านั้นนะถ้าถูกนะก็ดีใจกับท่านสมาชิกนะครับก็ฝากให้กับท่านสมาชิกพิจารณานะครับ สุดท้ายนะครับแอดมินก็ต้องลากับท่านสมาชิกไปก่อนนะครับขออวยพรให้กับท่านสมาชิกโชคดีทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ